โธ่ อย่าได้อย่าได้ โอ้ย โห โอ้ยเนาะ ยุกยุกล้อแน่ยุกล้อแน่ โอ้ย
น้องหนึ่ง น้องหนึ่ง
น้องหนึ่ง
สามสิบ
ขอบใจ บ่ใช่ถุงมาหาม เออ เนาะ ยังหลายแท้นี่ ยังเจือกเผือกอยู่พี่น้องเอ้ย เอาแห่นอะไรนี่เนาะเอาสวัสดี
หันเลยเนาะ
อ่า
สบายดี
หิวเข่าแล้วเนาะ
เมื่อลูกค้าบ่มา ไม่ขายกินเองเหรอ
ได้ฮอดบ่แสนมื้อนี่
อืมว่ากระบอกขอด
หืม
ว่ากระบอกขอดแบ่งพันล้วน
โอ้ ยันว่าเสียเนาะ
ๆได้อยู่
กะกะพังเบิ่งช่วงแรงพี่น้องเนาะเพอคนยังบ่มาโฮมเพราะว่านี่เพิ่นก็มาหมู่มาหยังบ่ช่วงกลางเว้นก็มีแจกอ่ากะจีแน่ข้าวปุ้นแน่เนาะมีโฮงทานนำแน่พี่น้องเอ้ย
มีอันโฮงทานแน่ แม่ นี่ก็ได้ขายแต่ช่วงอันเพิ่นมาตอนเช้าช่วงเก้าโมงสิบโมงหั่นแหละ
อ่า อืมอืมอืมก็ทำนั่นแหละเนาะอืม
ของของใช้พอได้อยู่
อ่าพังไปพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ค่ำก็มานี่ เอาจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิ
ไม่แห้งแล้ว
ดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าอยู่ทาง
โอ้ยแม่โอ้ย
ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะ
โอ้คอยก็คุบโน้ยแม่เลยกินเคยเหรอ
อืม ใครในแต่ให้บ่ดังเนาะ เออ
คุณแม่ลูกเจ้านะครับที่
โอ้ยให้กวกแล้วจำหน่อย
นี่แม่จะไม่ได้ยินอ่ะ
น่ะเศร้าเลย
แม่
เนาะ
พอเป็นพิธีพอ
เออ
ลูกเจ้านายเคลียร์แข่งเคลียร์ขาอยู่หันได้คันพอได้เก็บบนนั้นแล้วก็
อืม พอจิตกับ บ่าวแสนหรือว่าทางทีมงานถามอยู่พี่น้องเนาะบ่าวต้าโม่แล้วหรือบ่ฉันแล้วแล้วพี่น้องแต่เช้าพุ่นนะบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งจังหน่อยว่าใช่บ่าวต้าคือบ่เห็นไปโม่น้ำเพิ่นว่าซั่น โม่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> แต่เช้าพุ่น
เป็นนั่นเท่าคุณคำได้มาเมื่อเช้านี่กะ
อืม มาแรงบ่าวแสนนี่สิมาอยู่พี่บ่ บ่าวเวียดก็ว่าสิพากมานำบ่าวแสนอยู่บ่ว่าคอยว่า
เมียมาแล้วผัวมาอยู่บ่ล่ะ
อ๋อเนาะมาช่วยเวียกช่วยงานกันนี่แหละยันว่าหมู่คู่
อืมคันเว้านะกับคืออยู่มางานอันเฮือนบุญนำกันเนาะว่ามาโมของเมียเพิ่นมาโมในมื้อเช้านี้
อ่า อืม มานี่แหละ มาพอดวงแล้วบ่แรงเนาะพี่น้องเนาะ
ลำวงกำลังลงนะฮะกำลังลงเครื่องนะฮะ
กะ อืม ไฟจนบ่ถึงเนาะไฟเฮือนเราจนบ่ถึงพี่น้องเอ้ย
อยู่ไกลบ่
อ่าก็ว่าแหละ
หมอแบ่งอยู่ให้ค่ะ
มอต้าก็ สายมันน้อยแน่พี่น้องเนาะ
เออหมอแบ่งบ้านให้คุณเนาะ ไปแน่
มันสายบ่ใหญ่พี่น้องเนาะนี่ก็พอได้เล่มสายไฟพ่อเฒ่าสายไฟเก่าของพ่อเฒ่าเลยจักสิชอดสิหัวมื้อใดแหละ เส้นใหญ่ๆช่ำโจมของเรานี่จักก็ได้ไดเนาะ
เนี่ย
ได้ชำนี้มั่นคงเลยว่าแน่นหนาครับได้
ทำเส้นกลมหน่อยสิอันไพ่นั่นเนี่ยเส้นเป้ในไฟอยากสอดไว้ มันหอมมันมัด
โอ้ยมันบางๆนึงกันน้อยๆนึงถ้าว่าไปปั้นพร้อมกันนี่โอ้ย ใหม่แล้วเลย
มื้อนี้แถมได้ปั่นอันน้ำแข็งอยู่ได้ฮะเวน
ปั้นอยู่คะแนนบ่ปั้นพร้อมกันถ้าว่าเครื่องนั่นก็ปั้นเครื่องนี้ก็ปั้นเลยมันฮ้อน
โอ้บัดบัดพร้อมกับพร้อมแล้วเนาะ
อ๋อมื้อนี้พี่น้องเนาะเพิ่นหิวมื้อนะฮะ อ่า <laughs> อยากเด้บ่ตา
ปุ้นได้รอบ
<laughs> อยากเด้ดิ
รอบแรกเนี่ยเพิ่นมีอันโรงทานข้าวปุ้นนะ
กับ รอบแรงอะได้เอาแล้วบ่ตาเฮ็ดไปเวียนๆแล้วบ่แรงจังซั่นเนาะ
ทานเนื้อเพิ่นเอามาให้ผู้โม่แล้ว
อืมผู้ใด
เนี่ยจะโม่ก่อนจะบ่ได้กินจ้ะ
บ่มื้อเช้านี่ข่อยมื้อแต่เช้าเด้มื้อเช้านี่บ่แล้ว
กันนั่นแหละ
บ่แลงยังกินไหมข่อย บ่แลงก็เฮ็ดไปยอดๆแยะๆเท่านั้นก็ <laughs> เออเพราะว่าผู้ใดเผาห่านก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
ลอยๆมาทางนี้หน่อยเด้อ คนร้ายเพิ่นก็มีแจกทางใน
อืมเออก็เพิ่นก็นี่แหละผู้มาหมู่มาทานชาวบ้านแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามันหลายเด้พี่น้องเนาะชาวบ้านโคกใหญ่แล้วก็แขกไกลไทยอื่นมา บ้านโอ้ยบ่แม่น ฮอดบ่จักอ่าแปดร้อย เก้าร้อยหลังคาหรือว่าพันเนาะ เอ้ย ฮอดบ่พันหลังคา อืม ห้า หกร้อยแหละ อันอันโดยโดย โดยเฉพาะแต่มีสมุนูด้วยเนาะ
เพื่อนที่เฮ็ดใหม่บ่ทันได้เข้าสำมะโน
อ่า บัดเฮือนเฮ็ดใหม่บรมบรมแปมขึ้นมาใหม่ก็ยังบ่ได้เข้าก็มีบาท อืมอาจจะแม่นซะเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลาะเบิ่งก่อน มื้อนั้นน้ำเราขายอยู่แบบทันมื้อน่ะ <laughs> อ่าโอ้ยคำก่อนสิเวียนไปไหมวะ อืม มื้อนี้เด้อขาดห้านเฟอแล้วก็ห้านตำมะฮุง ฮะ เอ้าบ่นะคือบ่แม่นผู้นี้
โอ้ยเอื้อยอันผูกปลั๊กไฟใหญ่ๆนะ
เออ ผู้นั้นเราบ่แม่นมันโคกนะผู้น่ะ ทางนี้บัดมีผัดไทย เราสิเว้าชื่อถูกได้ งามเออ แต่ก็ขายมากไหมทั้งนั้นเนาะ คน ขายมากไม้ ฮะ
ไปเว้าได้ติง เราถามมาเก็บงานเท่าไรดอกละสิบ
ดอกละสิบสามสองคืนสามพันเนาะ
มันบ่แม่นซาวบ่ใช่เรา
บ่เว้ยกระซิบมาเลยเนาะ
เว้าจงกินนี่ได้
เออ
ว่าว่าจงเราเว้ากินนี่ได้ แต่ว่าฉันมาดอกเช้าไล่ชิ้นก็บ่เรือได้
กำไรลูกชิ้นบ่เหลือแล้วเนาะดอกเช้าเนาะ บ่ทันได้บ่ทันได้กำไรครับเนาะ
ตอนนี้แหละคนเมื่อก่อนกะ
เออยายๆกันไปนี่แล้วเฮ็ดได้ฉัน น้ำเฮา นี่ได้ ยังบ่ทันออกเนาะ นี่นี่
จอกหนึ่ง
ออกแล้วจอกนึงพี่น้องเนาะก็เอิ้นหยังก็เบิ่งค่อยมักอ่านชื่อบ่ถูกหยังน้ำหวาน อ่า ครีมโซดา
มันกิน
ตา ตาตาหยัง
ฮะ
ตา
นิสัยบ่เห็นเอามาเบิ่ง
หยัง เฮ บูบรอยบ่ โอ้พี่น้องเนาะ
เก็บบัวลอย
บ่ตาอ่านบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ แต่เอิ้นเอิ้นกันติดปากว่า น้ำหวานอ่า อ่าน้ำเขียวน้ำแดงอ่าเออน้ำเขียวน้ำแดงเออ
เกี่ยวน้ำแดงตามสีมันนั่นแหละ
แต่ว่าชื่อมันแต่ว่าชื่อมันอะไรอยู่นี้พี่น้องเนาะนี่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 
กูสี
อืมบ่แม่นโปรโมทให้เพิ่นเนาะ
ตัวนี้ยังบอกจากทง
โอ้ยบ่เอาดอกอันนี้
ว้าวเจ้าว่ามันจะทงที่เท่าไรแล้วนี่นะหายไหมได้นี่นะ
อืม
เนาะคนผู้บ่ซื้อเขาซื้อทงทงใหญ่แสนหาเฮ้ย
บ่
ว่า
เออโทษสิเยิบๆหน่อยบ่ตาก็กินอีก
ใส่ถุงไป นี่นะใส่ไฟน้อย อืม
สายสายขาวนะของเรานี่ของของของอ้ายมาค่านี่ เพราะว่ามันเป็นปลั๊กน้อยๆนี่เด้ นี่มันเป็นสายน้อยๆนี่ นี่นะแต่มันต่อลายอันแล้วมันมันไหมแต่มีแต่ไปต่อบอลเงาวันนั้นใครเนี้ย อ่า เออ แม่น เราแหงเที่ยวมาจอบอยู่สายน้อยแท้แล้วว่ะ แต่มันใหม่เลยโอ้ของเป็นสายไปฟอยได้เนี่ย สายไปฟอย
ออกเนี่ย ถึงเวลาเปิด
ได้เวลาเปิดแล้วก็มันบริมีขี้ฝุ่นดอกมันอยู่เห็นนะ
บ่มีขี้ฝุ่นแต่บ่อยากมันให้มันแข็งเพราะแป้งนี่ถ้าถึกลมนะมันสิแข็งก็เลยต้องซีนไว้ให้มันอ่อน
อืม อืม
แล้วก็ปัดเบิ่งวัน
ลงลงลงแต่ละงานนี่เบิดประมาณ สองงานตัวก้อนะ
ถ้ามันบ่ขี้ฝุ่นแห้งกับบ่เปลืองก็ได้ถ้าขี้ฝุ่นแห้งคือต้องได้ซีนได้แกะอยู่หั่นแหละตัวผ้าเช็ด
ทางเทิงได้เบิ่งขึ้นไปจอบเบิ่งก่อนพี่น้อง ขึ้นไปจอบเบิ่งเทิงก่อน มันยังมันคือพับไว้เลย เมื่อเลย เออมันมันยาแดดอะเนาะ แม่นแหละ อ่าเพิ่นมาลี่เทิงพี่เพิ่นนี่
คืนนี้ครับไม่ได้ขายคืน
อ่าคืนนี้เจ้าก็มาบ่ คืนนี้ก็มาบ่
มามาเจ็ดโมงแล้วก็เมื่อ
เออ
ยังเกิดขึ้นเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ๋อโตเนาะ เพิ่นกำลังห่างตู้ทางนี้ เนาะกองบุญ อ่า บ่าวตาหมูแล้วพี่น้องเนาะมื้อเช้านี้หมู หมูเรียบร้อยแล้วล่ะ ป้าเจะพ่อเพิ่นยังย่านไผบ่ถึงเนาะ โอ้ยเจะพ่อจังว่าย่านไผบ่ถึงว่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าโต อืม โอ้โทษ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 
หมา
เออ
เอาน้ำแกงให้หมากิน น้ำต้มน้ำต้มน้ำแกงให้หมากิน
<laughs> เขาบอกยาว <laughs> เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อระวังลามเด้อ เออระวังลามได้เพื่อนครับ น้ำตุกไผ่ตุกมันนั่นแหละ <laughs> มามามา มีต่ำมังหุงยำมี ยำร่อน เออยำเอ่อยำนิ้วนางก็มี <laughs> ลวกไม่ไหม้มันมาด อ๋อโธ่ อย่าได้อย่าได้ โอ้ย โห โอ้ยเนาะ ยุกยุกล้อแน่ยุกล้อแน่ โอ้ย โปวดโพนะจะได้ไปแล้วก็ชัดดวก เขาบ่แซนเยี่ยมแรงเวลาพี่น้องเลย บ่ต้าขึ้นมาก่อนมื้อนี้เพราะว่า น้ำแข็งเบิดซื้อน้ำแข็งมาให้ ไอ้น้องมินนี่เพิ่น มาเด้อมาเด้อ
เห็ดตะปูผู้เจ้าใหม่ก่อน
ฮะ
เห็ดตะปูผู้เจ้าใหม่ก่อนมันเหี่ยวมาเลย
อืม
<laughs> การนั่น หักใหม่นะ ลมเขาเลยครับจอยเลย พัดไปอยู่ ยังหิวเขาเนี่ย อื่นน้องอื่นก็ไม่ได้สำเขาเลย
เอ้ยวะ
หาขอเขาไปกินด้วยตอนแรงเลยเด้อ เมื่อกี้ไม่สิมาโมบุญอยู่ค่ะมาเอาเขามาให้ได้เลย
เอ๊ะมาแรงกูนะแม่นยังอยู่รักษาบ่คือว่าไปเอาซีนหมูเอาปลาทู
อื่นลงตลาดสิ
มาขายมื้ออื่นพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ ยากเพิ่นก็ได้ยากน้ำบุญ อ่าแล่นน้ำบุญ ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าใหญ่เนาะ
เอากับอันพ่อเฒ่าหนเสียตอนซ้อมมีนามาทับอิฐหันเด้สามปีเลย
อ่าผู้เฒ่าใหญ่หั่นพี่น้องเนาะ แต่ก็
พ่อเฒ่าอันนั้นเลย
บ่ได้ไปเนาะบ่ได้ไปเวียก สองสาม มื้อแล้วเพิ่นว่า แต่กลางเว้นนี่ก็พากันแล่นลงไปอ่ากราบทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะเพิ่นลงมาเซโปนแล้วก็กลับ อ่า มันเหี่ยว
ลมเขา
คั่วหยังบัดคือหอมไม่ห้อยแท้บัดนี่
เออว่าสิพัดเส้น
เออ เออเออเออ
พัดเผ็ดไง
เนาะได้ข้าวเจ้ามาคลุกใช่นี่ป๊าด
ว่าแล้วใบกะเพราพกใส่นี่
เนาะเป็นผัดกะเพราเฉยได้เนาะ
ผัดกะเพราแล้วบาดนี้
โอ้ยบ่ได้ให้อัน แม่น้องมินนี่เพิ่นเฮ็ดข้าวอันว่าตามทางขายก็
แม่ไหนไปที่กับคักอยู่ไร บางทีต้มมันปิ้งไก่ได้เนาะอันอยากแบบว่าเออ
ว้าวท่าน เอออยากดิ อยากขาย
เปลี่ยนเมนูเด้อ
อ่า ตามทาง
แต่อาหารตามสั่งแบบเดียวแบบมีแต่พวกกับข้าวเลยเนาะ
อืม
ผัดนั่นสุดนี่นะ
ซุมนี่ขายบ่เบิดก็สามารถเก็บไว้ได้พี่น้องเนาะอันนี้แต่ว่าตัวนี้นี่บ่เกินสามมื้อพี่น้องเนาะ
เอาง่ายจับมานี่เก็บบ่ได้
อ่า ตัดตัดไปพูดนี่แม่นเบิดบ่เบิดก็แม่นกินอย่างเดียวจ้า
ยังสิได้อยู่จุนี่มันกินได้บ่เกินสามมื้อ
อ่ากินอย่างเดียว คืออ่าหนึ่งตัวนั้นตัวสกัดเลยแล้วก็ตัวนี้บ่ได้พี่น้องเนาะมันเหี่ยวแล้วก็ตัวนี้บ่ได้พี่น้องเนาะ
ไก่บ่ได้ นี่
อืมตัวนี้นี่อ่า
บ่เกินสามมื้อ
เจ้าของผู้เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าอยู่ได้สามมื้อพี่น้องเนาะ
ปกติเฮาก็
อืม
มีแต่สองมื้อ
อืมแต่ว่าบ่เคยฮอดสองสามมื้อหรอกพี่น้องเนาะงานหนึ่งก็เบิดแต่ก็
มีมีแต่สองมื้อเพราะว่า สั่งมาหกสิบก้อนมันก็หลายเด้เพราะว่าสั่งมาขายสองมื้อคืนนี้ขายมื้อเดียวก็สั่งสี่สิบก้อน
แป๊บเดียว เบิดเบิดพี่น้องเนาะก็บ่เคยมีของเก่าของเรือแบบอันนี้เนาะ แต่ว่าจะพวก พวกนี้เทื่อแรกพี่น้องเนาะอ่า
ลองเบิ่งซิแต่ก็ถือว่าเติบหนึ่งได้ประมาณห้าสิบกว่าไม้ผมบอก
จ้า เออ
เพราะว่าตอนปิ้งใหม่ๆเนาะเพิ่นก็หุ่มอยู่ตอนทำอิฐ
เออ <laughs> ยากดอกเดี๋ยวสิอุดหนุนดอกเนาะ
แซ่บบ่
<laughs> ก็แซ่บอยู่
แซ่บ เอาต้องถามเลยเนาะเพราะว่ามือ
เออ อันแน่เดี๋ยวก็แซ่บอยู่เพราะว่าแต่ละมื้อกับเมียนั่นเฮ็ดสู่กินเนาะ
มาอยู่ เนาะมันบ่แซ่บเจ้าบ่ได้กินข้าว
<laughs> เออ แล้วก็จะชื่อว่าโอ้ เออจะชื่อว่าบ่แซ่บบัดเอ้า
เอามันเค็มมันจางจะได้การจะได้เพิ่มจะได้ลดหั้นนะ
เออ
เนาะของขายว่ามันบ่คือกินอยู่เฮือนนะ อุ้ยคือเจ้าค่ะกันยัง
อ่า อืม เพื่อนไอ้เสียงเฮ็ดหยังพร้อมเด้เนาะตาแต่แต่เด้อ นี่เบาไล่พี่น้องเนาะน้องตัวบี้เบาเงาเบาตูนพี่น้องเนาะมาเมื่อกี้นี่ ว่า มาแรงเหมือนเพิ่นเปิดเพลงพี่น้องเนาะห่วยถ่ายตอนเพิ่นบ่เปิดเพลงอยู่แล้วว่ามันก็สิอาจสิมิดสมินกินสมอยอยู่เลย ช่วงแรงหมดคืนๆนะบาดนี่หึมๆนะบาดนี่ คิดอยากกับคิดอยากเพอแล้วเราบัดบ่มา อายาไป เดี๋ยว เดี๋ยว
กินผัดเส้นน้ำมันนี่ก่อน
อยากแบบสดน้ำมันฮ้อนนะ
ถุงสามพันล่ะ
อืม อืมสมสาวพันกีบ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งห้าพันหรอก
อืมอืม อืม
น้องหนึ่ง
น้องหนึ่ง
สามสิบ
ขอบใจ บ่ใช่ถุงมาหาม อ่า
เราต้องการเจล
ใช่ใช่บ่แจ่วนี่ใช่บ่ อ๋อเอออ่าไปบีบตุ้ยใส่น้ำกัน
ได้ ไก่ทอดพะแล่นั่นไงพอได้ออกเลย เมื่อเช้านี้พอเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแรงคำคำคนก็มาแหละพอคนเมื่อเลยดิ เมื่ออาบน้ำอาบในไม่แหละเนาะ
ถ้าคนมามีเพื่อนดีบอกคนไปงานเพื่อนดีนำดิ
โอ้มีมีมีคนเสียชีวิตแล้วบ่
เลย
ไผไผไผก็
อันแม่ไม่เท่าน้ำมาเลย
เออบ้านเท่านี้
บ้านเฮานี่เดี๋ยวเฮือนใต้บัตรหน่อยหนึงนั่น
เออ
เอาประกาศที่นี่ได้ แม่ไม่เท่าน้ำนั่นได้ไม่เท่าอันครับไม่เท่า
หากระเสียนี่นะ
มีคนเสียอะไร
น้ำได้มี บ่แล้ว อันเราอยู่บ้านของป้อมน้องน้องของป้อมบ่
บ่แม่น
แม่นทางแม่แม่ไม่เท่าน้ำนั่น
บ่แม่นว่าเว้าเนาะแบบ
หืม
ถ้าถ้ามีงานบุญนี่ อยากมีคนเสียใช่โลดเนาะ
เออแม่นเนี่ยเฮ้ย
อ้าว
คำ บ่เขาเห็นแล้วอันว่าล่มอยู่ไสล่มอยู่หนทางบ่
โอ้แล้วล่มบ่
เออ
อ๋อ คนเฒ่าล่มบัดเนาะ
เฒ่า
โอ้
แล้วเราก็เลย
ไปเลยได้คือคนนำบ้านเฮานั่นแหละ
อ่าแต่ว่าอีนายเถาเนี่ยนะไปเถาเนี่ย
อ่า คนเฒ่าล่มบ่โธ่บ่คือเด็กน้อยล่มเด้
แม่มอย อัน
ไม่เถา
เออเออเฒ่าคำ
นี่แต่สุดแนะนำ
เออ แม่แม่เล่าระบาดสิบอก
แต่ก็เอาเส้นลงแล้วบาดนี่เนาะบาดเถอะ อืม
จอบจอบปะเลยสิได้กินน้ำร้อนๆ พัดเส้นใหญ่บ่
เออพักเป็นยา เกไปบงสามโมงนี่เด้เกไปนี่น่ะอันสาวๆแล้วบ่เห็นคนลงเพจนะอันนี้ยังอันบ่าวคำให้ว่าว่าเราพ่อเราอยู่กลางทางอ่ะนะ
เออ
เราล่มอยู่กลางทาง
ล่มกลางทางแล้วก็เสียชีวิตเลยบ่
หรือว่า หรือว่าง่วงบ่เฮ้ย แต่เบ้นผู้ได้เห็นสาวๆนั่นบ่แต่เบ้นผู้ได้อันละล่มนั่นได้
เออ
ตายมันนี่บ่ใช่
มื้อนี้ได้เท่า
เอาเพิ่นประกาศอยู่มึงกันน่ะ
แม่นอยู่ว่าว่าแล้วตายหันหาแล้วลมมันนี่ตายมันนี่บ่ใช่ว่าแล้ว
อืม
สิแม่น
<laughs> อ่าพี่น้องเนาะมีคนเสียชีวิต แต่ก็บ่แม่นว่าเว้าเด้อพี่น้องเนาะงานบุญนี่ มันอยากมันอยากมีใส่แล้วแหละพี่น้องเนาะ
อ่ะว่าแต่เฮาก็เลี้ยงลูกบ่ใหญ่เฮาห้ามตายได้อใช่เนี่ย
ฮะ
เลี้ยงลูกบ่ใหญ่ห้ามตายเด้อ
<coughs>
ตายบ่ได้ได้เป็นภาระแม่เฒ่าได้ ได้เลยพี่น้องเอ้ยฮอดมือฮอดงาน
ผู้คนกำลังเริ่มมาโมมาอันนี้น้ำไม้แล้วบาทนี่ตอนแรงล่ะ ไปซะพี่น้องเนาะทางบอต้าเองก็คือจะได้จบคลิปก่อนเอาหยังอีล่ะ ชื่อหยัง ได้กะขอบมุกขอบใจหลายๆอ่าที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเลย แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณา อ่ามื้อนี้ก็ลงไปเฮ็ดตูบน้องมะลิเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ากะ อ้อมอ้อมอ้อมด้านนอกซอยชุมเพิ่นแล้วแล้วก็ขึ้นมาพี่น้องเนาะชุมเพิ่นเฮ็ด อ่าขังห้องกลางบัดนี้ อ่าเพราะว่าน้ำก้อนเบิดเลยแลดขึ้นมาซื้อน้ำก้อนให้ทางแม่น้องมินนี่เพิ่นก้อนเด้อว่า อ่า เอาเนาะสบายดีฉันโดยโดย พาพี่น้องเลยเอามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องบ๊ายบาย